สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่กับรุ่นนี้เลยค่ะ Honda Accord G10 ค่ะ วันนี้เข้ามาอัปเกรดเป็นในส่วนตัวระบบฝาท้ายไฟฟ้านะคะ พร้อมเซ็นเซอร์เท้าเตะ เดี๋ยวจะได้ฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะ ตามมาชมกันเลยค่ะ มาเริ่มที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ลูกค้าจะสามารถสั่งงานนะคะ ได้ทั้งเปิดปิดได้เลยจากตำแหน่งด้านหน้าคนขับนะคะ ไฟนะคะก็เก็บเรียบร้อยสวยงามเลยนะคะ เราติดตั้งโดยทีมช่างมืออาชีพของเราเลยนะคะ จะได้งานเรียบร้อยแบบนี้เลย ส่วนตำแหน่งสวิตช์สั่งปิดด้านหลังนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นตำแหน่งนี้นะคะนี่สั่งปิดแบบนี้ได้เลยค่ะ ฝาท้ายนะคะจะลงมานิ่มๆแบบนี้เลยนะคะ เราใช้เป็นตัวระบบกรดูดนะคะ ส่วนที่เปิดเดิมค่ะที่ด้านหลังค่ะ แค่กดแล้วก็ปล่อยมือแบบนี้ได้เลย ไม่ต้องออกแรงยกนะคะ หรือดันขึ้นให้หนักมือแล้วค่ะ ต่อไปค่ะเป็นในส่วนของตัวรีโมทนะคะ ก็ใช้งานจากรีโมทเดิมของลูกค้าได้เลย ไม่มีการตัดต่อหรือว่าดัดแปลงใด ๆนะคะ ก็ฟังก์ชันต่อไปค่ะ เป็นในส่วนตัว Kick Sensor นะคะ Kick Sensor ก็สามารถสั่งงานได้ทั้งเตะเปิดแล้วก็เตะปิดได้เลยนะคะและที่สำคัญนะคะ เราก็ยังมีในส่วนของ safety ความปลอดภัยด้วยค่ะ เป็นตัวระบบกันหนีบนะคะ เดี๋ยวมาลอง test ใช้งานกัน นี่ค่ะ ฝาท้ายก็จะเด้งกลับขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ รับรองว่าใช้งานนะคะ ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะคะ หากท่านใดนะคะที่สนใจอยากติดตั้งในส่วนตัวระบบฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม kick sensor แบบนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ที่ร้าน JSPRO นะคะ ยินดีให้บริการทุกท่านเลยค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ